นี่ในตารางนี้นะครับ Going Legendary ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะตันกันแล้วนะครับ แต่ผมยังนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะซื้อไปเลย ชักเมฆ ซื้อไปสิ เออ นั่นแหละ กว่าจะโหลดเสร็จ <laughs> ซื้อให้ตัน ทำไมถึงซื้อให้ตันอย่างนั้นหรอ เพราะมันมีสิ่งที่ผมอยากจะเปิดอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่อันกล่องบนนะครับ กล่องบนคือเพื่อนๆสามารถมาเปิดได้เลย และใครที่ทำตันแล้วนะครับ อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับ และคิดว่ามันจบแล้วกิจกรรม ไม่นะคะแนนที่เพื่อนๆได้สะสมมาเกินเลยนะครับ จะเอามาสุ่มตรงนี้ต่อได้นะครับ และใช่แล้วครับ ผมอยากสุ่มไอ้ตารางข้างล่างนี่ อันบนเนี่ยสุ่มได้เลย แต่อันล่างเนี่ยต้องทำให้ตันก่อนถึงจะสุ่มได้ และผมก็อยากจะสุ่มเอา buggy คันนี้มาก เพราะผมชอบมาก มินิได้มาก็ดีไม่ได้ว่าอะไรมากไบสอนก็เท่ดี เอาจริงจากใจนะผมคิดว่า buggy คันนี้ไม่น่า rare นะ เพราะว่ามันไม่มีโลโก้ Messi นะ ก็คิดว่ามันน่าจะมีการวนมาอีกแหละ แต่ผมอยากได้เลย จริงๆนะ ไม่ใช่ พักก่อนพักก่อน
กำลังหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่า ผมขอแนะนำ Stella Gold Plus ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านเองใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น ซึ่งทางร้านเองก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลย
พักก่อนพักก่อน เฮ้ย Messi เองได้แชมป์โลกแล้วนะ เองต้องใจดีกับเราหน่อยดิ ขอร้องแล้ว โอ้โห ได้ emote ถาวร2อันพร้อมกัน แล้วเอา emote ไปทำไม บักกี้ ไหน buggy วะ โอ้โห ได้อีก2รอบอ๋อ <laughs> Messi รอบสุดท้ายแล้วนะ ปืนก็ไม่ออก buggy ก็ยังไม่เห็นสักคันเลย โอ้โห แม่อ๋อ พักก็ได้วะ แม่เอ้ยโคตรเซ็งเลย อันนี้ขนาดบอกตัวเองว่าพักก็ได้ ซนไง มือบอล กล่องเงี้ยแหละ พักพอใจเย็นนะ <laughs> ประเด็นคือ buggy ก็ไม่ได้ด้วยนะ ไม่ได้แบบรายวันด้วย ไม่ออกยากหรอ เฮ้ยถามจริง ออกยากขนาดนั้นเลยเหรอ 4,000 UC หรือเวลาก่อนปีใหม่ใช่หรือเวลาก่อนปีใหม่เดี๋ยวเจอกันอีกแน่เจ้าบักกี้ Messi เองโดนแน่